ประกันเดินทาง แอกซ่า มีแผนให้เลือกมากมายเริ่มต้น เบี้ยเพียง 186 บาท ระยะเวลาประมาณ 1-4 วันนะครับ ถ้าเราไป เมืองใกล้ๆ แอกซ่า มีแผนให้เลือก อยู่ประมาณ 5 แผนในระยะ เขาเรียกว่ารายเที่ยวนะครับ ก็คือไปกลับระยะเวลานะครับที่เราเลือกได้ตั้งแต่ 1 วัน 3 วัน 5 วันไปจนถึง 180 วัน ซึ่ง เป็นช่วงเวลาระยะยาว หรือเราจะซื้อเป็นรายปีนะครับ ถ้ารายปีนี้ก็เราสามารถจะไปกลับต่อเที่ยวได้ แล้วแต่เราไม่เกิน 180 วันต่อเที่ยวนะครับ ต่อครั้งต่อปี ฉะนั้นถ้าเราต้องมีแผนกำหนดการที่จะเดินทางไป ยังประเทศต่างๆ บ่อยครั้งในแต่ละปีเราก็ซื้อ แผนประกันรายปีไปเลย ก็จะประหยัดกว่าโดยไม่ต้องมานั่งซื้อใหม่ในแต่ละเที่ยว นั่นก็จะเป็นการวางแผนการเดินทางที่คุ้มค่า สำหรับแผนการเดินทางที่ให้ความสำคัญก็คือเรื่องของอุบัติเหตุการเสียชีวิตและ การเจ็บป่วย จาก เจ็บป่วยและก็อุบัติเหตุก็สามารถจะใช้สิทธิ์วงเงินที่มีความคุ้มครองตั้งแต่ 500,000 บาทไปจนถึง 4 ล้านบาทนะครับของแผน แอกซ่า ซึ่ง ก็แล้วแต่ความสะดวกของนักผู้เดินทางที่จะเลือกซื้อนะครับ แอกซ่าประกันภัยก็ ให้ความคุ้มครอง และมี การดูแล นะครับลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมงโดยผ่านฮอตไลน์นะครับสำหรับถ้าต้อง นอนรักษาตัวในโรงพยาบาลและมีค่าใช้จ่ายสูงก็สามารถที่จะติดต่อ แอกซ่า Hotline ให้สำรอง หรือ ชำระเงิน ระหว่างบริษัทประกันกับโรงพยาบาลได้ แต่ถ้าเป็นผู้ป่วยนอกก็สำรองจ่ายแล้วก็มาเบิก ทีหลังได้นะครับ คุ้มครองถึงการเจ็บป่วยจากโควิด และโรคต่างๆที่เกิดขึ้นโดยฉับพลัน แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือว่าโรคที่เป็นมาก่อน นะครับ ในกรมธรรม์ประกัน เดินทางนี้จะไม่ได้เข้าไปคุ้มครองถึงการรักษา โรคที่เราเป็นโรคประจำตัวนะครับ ฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับ บางครั้งเราอาจจะไม่เข้าใจว่า ประกัน การเดินทางทำไมไม่ ดูแลการเจ็บป่วยของเราเวลาเรา เจ็บป่วย แต่ถ้าการเจ็บป่วยนั้นเกิดขึ้นจาก สภาพการเปลี่ยนแปลงหรือว่าการเจ็บป่วยที่ไม่ได้มาจากโรคที่เป็นมาก่อน ความคุ้มครองก็เกิดขึ้นโดยปกตินะครับ ฉะนั้น ควรจะศึกษาและทำความเข้าใจ และสิ่งสำคัญก็คือว่าเราต้องเตรียมตัวก่อนการเดินทางนะครับ ไม่ใช่ว่า เดินทางไปแล้ว แล้วก็มาขอทำประกันการเดินทางนี้ก็ไม่เข้าเงื่อนไข ฉะนั้น เราต้องทำประกันเดินทางก่อนที่จะออกเดินทาง หรือ เมื่อเราซื้อ ตั๋วเครื่องบินจองโรงแรมแล้วก็จองประกันการเดินทางเอาไว้เลยนะครับ เพื่อจะได้รับความคุ้มครอง ในกรณีที่เงื่อนไขของ ความคุ้มครองต่างๆ ที่อาจจะมาจาก ความคุ้มครองในกรมธรรม์ที่อาจจะให้ความคุ้มครองเราได้ ด้วยเช่นเดียวกัน เช่นในกรณีที่ สาเหตุที่ไม่สามารถจะเดินทางได้นะครับ ก็จะมีอยู่ในส่วนของ ความคุ้มครองในกรมธรรม์ด้วยเช่นเดียวกัน ฉะนั้น จึงอยากขอแนะนำสำหรับคนที่เดินทางนะครับ เลือกซื้อประกันภัยการเดินทางของ AXA ประกันภัยที่ชื่อว่า AXA Traveler Plus ก็จะได้รับความคุ้มครอง อย่าง สมบูรณ์แบบไม่ว่าจะเป็นการเจ็บไข้ได้ป่วย การเสียชีวิต หรือการเคลื่อนย้ายฉุกเฉิน หรือความรับผิดในสิทธิ ของการประกันนี้ได้นะครับ Can trip cancellation นะครับ before trip start อันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เรา ในบางแผนก็ใช้ความคุ้มครองเรื่อง สาเหตุที่จากการยกเลิก ฉุกเฉิน เนื่องมาจากเหตุผลอะไรบ้าง เช่น การเสียชีวิตของ สมาชิกในครอบครัวนะครับ ก็จำเป็นต้องยุติการเดินทางก็สามารถจะใช้วงเงินเคลมได้ ในวงเงินที่ซื้อไว้ในตารางกรมธรรม์เช่น 30,000 40,000 หรือว่า 10,000 นะครับ แล้วแต่ถ้าแผนถูกสุดก็จะไม่ได้รับความคุ้มครองในส่วนตรงนี้นะครับ แต่ก็ตาม ดีกว่าถ้าซื้อไว้ เพราะว่า จำนวนเงินไม่แพงนะครับ ต่อรายเที่ยวที่บอกไปแล้วก็คือ 186 บาท สำหรับแผน Economy 234 บาทสำหรับแผน Silver 391 บาทสำหรับ แผน Gold และ Platinum 537 บาท Emerald 849 บาท นี่คือราคาเริ่มต้นของทริป แต่ละทริปไม่เกิน 4 วัน แล้วก็สามารถจะใช้ เบี้ยที่จะซื้อก่อนการเดินทางได้เลยนะครับ อย่าลืมครับ มีประกันดีกว่าไม่มีประกัน เบี้ยไม่แพงนะครับสำหรับการเดินทางไปต่างประเทศ อย่าลืม AXA Traveler Plus สนใจสามารถติดตามได้ตามลิงก์ ด้านล่างนี้เลย ขอบคุณครับ